ก็ไม่รู้มันได้อะไรเอา skin มาล่ะ
เอาครับเอาครับลุง
ต้องให้คนมาตีอาวุธอ่ะบ่อยบ่อยชิโร่ให้เข้ามาหน่อยเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ
โคตรโกงอ่ะไอ้เหี้ยหลังเนี่ย ได้แล้ว พอย 3,000 ลูก อันนี้อีก300 ลูก ไม่พอยเก็บไปดีกว่า ไปเลย88 Let's go ได้เหี้ยอะไรวะเนี่ยคือควยอะไรวะเนี่ยเปิดไปหมดแล้ว บล็อกอาวุธหนึ่งกล่อง เนี่ยนะไปหมดเลย แต่กล่องอาวุธสองกล่อง กล่องอัปเกรดสองกล่องไอ้เหี้ยอาวุธกล่องเกาะ กระเป๋า story สีเขียวเงิน นี่ไงของแร ของแรอยู่นี่ เติม30,000กล่องอัปเกรดเปอร์เซ็นต์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะไอ้เหี้ยใช่ป่ะ กล่องอัปเกรดผมได้มาแค่2กล่องเองอะ30,000อะ
ได้ยินครับได้ยิน
ชี้ตัวห้าม
โห6 ล้าน30,000ได้6 ล้าน
505
พ่อมึงอะ อะไรอ่ะมันคือเหี้ยอะไรอ่ะ กล่องสุ่มรถประกอบ
เซิร์ค
<laughs> แอดมินครับ แอดมินครับ
ครับ
ไอ้กล่องชิ้นส่วนประกอบคืออะไรอะผมงงอะผมมี3อันอะแล้วมันต้องเอาเสียเงิน500,000เพื่อไป craft ถูกต้องไหมแล้วก็เอามาทำอะไรต่อเอามาแลกแอดมินเหรอ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ น่าจะมีโต๊ะมาให้แลกรถเลยอะครับผมคิดว่า
แล้วไอ้พวกขวามือคืออะไรอะ
ในอนาคต ขวามือ
รถอะ
รถใช่ไหม
อ่า อันนั้นมันคืออะไรอะ
น่าจะเป็นรถโดเนทอะครับน่าจะเป็นรถ10,000หรือเปล่า
อ้าวแล้วผมเติม30,000แล้วผมจะแลกรถได้ที่ไหนอะ
แลกรถต้องรอประกาศครับ
อ่า ไอ้ที่อย่างงงอะ อ๋อนี่พอย มันไม่ใช่อันนี้เนาะอันนี้ฟรีเนาะ นี่พอยฟรีนะ ใช่ไหมคงไม่หายแล้วนะพอยเนี่ย โอเคไม่หาย พอยฟรีของฟรีหวานฉ่ำ โมเยล หวานฉ่ำโมเยล เป็นการเติมกาชาที่งงมากๆไอ้สัตว์
แต่ว่า อะไรอ่ะใครกินจะลงนะ ฟังก็ไม่ได้เหรอ ฟังไม่ได้ ยังไม่ได้ลงโมเดลไว้เลย
อ๋อแล้วกูอ๋อไอ้เย็ดแม่
อืม
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
หมายถึงว่าใช้ point แรกนะครับ แอดมิน
ใช้พอยต์แรกผมคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วนะ
อ๋อไม่น่าจะมีใช่ไหมครับโอเคโอเคครับไม่เป็นไรครับ
ใช่ใช่
พี่ชายได้รถยัง
ยังครับยังครับ
กูทำเพื่ออะไรอ่ะ
ฮัลโหลคุณลุงอยู่ไหนครับ
อยู่ไอ้นี่ โอ้ยอยู่ เขาหน่วย เหี้ยเสียเงิน2 ล้านฟรีเลยสัตว์
ค่าอะไรครับ
โหไปแลกไอ้นี่อะดิ ไอ้แรปชิ้นส่วนกี่อันถึงจะแลกรถได้อ่ะสี่อันเลยเหรอ
สี่
โหอย่างยากอ่ะไอ้เหี้ย
ส่งแล้วครับพี่ ใช่ไหมประมาณ สี่ป่าวะ
เอ้าพี่แล้วพี่ไม่รู้เหรอพี่ตอบไปแล้วว่า เห็นลิงก์ที่ผมส่งให้ไหมเอาลิงก์เนี้ยไปใส่ใน
เอออุตส่าห์เปิดได้อย่างละหนึ่งกูก็เจริญไอ้เหี้ยไปสุ่มใหม่เพื่ออะไรอ่ะ2 ล้าน ป่วยทำเพื่ออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ คือทำทำไมอ่ะ
กูท้อเหรอ
พี่เค้กอยู่ไหนอะพี่เค้ก
โอเคของเราเรียบร้อยแล้วครับลองเช็คดูได้เลย
ขอบคุณครับพี่
แม่งล็อกชัวร์
ไอเจมอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยโป๊กนานละ
แม่งล็อกชัวร์ ว่าไม่ใช่และไอ้เหี้ย ทีละขออีกหมื่นเด สัตว์ สองพ่อมึงอะมึงโดเนทมาสิไอ้เหี้ย ไว้รถมันแรงขนาดไหนวะไอ้เหี้ยรถ นำหนุนไหมเนี่ย ผงสกีนไปแลกไหนอ่อน
ตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามันบั๊กอยู่มันยังแลกไม่ได้ ลุงได้มาเท่าไหร่เนี่ย
400 กว่า
ขอสัก40ได้ไหมครับ
ได้ กูว่าไม่ใช่แล้วไหมไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่แล้วอ่ะ กูว่ามันล็อกแน่นอนเลยว่ะ
ฮัลโหลครับลุงเดี๋ยวผมออกไปรอซ้อมก่อนนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวกูตามไปแป๊บนึงโอเคได้ละ
ได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้
มึงบอกชิโร่มาเอาของก่อนดิ
ลุงทำอะไรให้ ได้ครับ
ซ้อมกับอะไรอ่ะ นอน
ไอ้ครับลุง
ซ้อมกับอะไร
ซ้อมกับทีมเอ้ยซ้อมกับแก๊งในเมืองเรานี่แหละเมืองแฟมหลักอ่ะ
อ๋อ ปรับถูกใช่ไหมเนี่ย มันต้องเปิด VSync อะไรปะไม่เนาะปิดเนาะต้องปิด VSync ปิดถูกละ เติมก่อน อามาลีอัพดับไฟ ไอ้เหี้ยถ้า10,000ไม่ได้นี่กูร้องไห้นะไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้ชูจะเติมทำไมอ่ะมันแลกได้ไม่ใช่หรอชิ้นส่วนอ่ะ เพื่อ มันเอ้ยเดี๋ยวชิ้นส่วนมันแลกได้ไม่ใช่หรอ เอ้า มึงหลอนอะไรเนี่ย โอ้โอนคืนได้ปะวะโอนไปแล้วอะ เหี้ย ไอ้เชี่ยเอาเงินคืนได้เปล่า โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยก็ซื้อเบื่อไอ้สัตว์ ซื้อบื้อจัดๆไอ้เหี้ย โอ้โหเหลือจะเชื่อเลยไอ้เหี้ย09 11 2567 23 45เอ้ยเท่าไหร่วะ21 11 11 45 45 AM ใช่ปะ PM หรือ AM นะ PM หรือ AM
ครับ
PM
ครับ
เมาของ
ได้ครับลุง
เขาหน่วย เร็ว หงุดหงิดแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมครับลุงใครทำอะไรครับ
ไม่มีใครทำอะไรหรอกไอ้สัตว์กูลืมไปว่ามันแลกได้กูเสือกไปเติม10,000เนี่ยโอ้โหเสียดายตังค์จัด
ลุงมีพอยต์เหรอครับ
เออมี เดี๋ยวนะ ชิ้นส่วนมันแลกไม่ได้ปะ ไม่ได้เนี่ยไม่มีนี่พอยต์เนี่ยไม่มี มันไม่ให้แลก มาสัตว์ ไม่ได้ให้มันรู้ไป ไอ้เหี้ย เออสองอันแหลมเมียว แหลมแมว แหลมแมว แหลมเยย อัพ อัพอัพอัพครบชิ้นส่วนประกอบ สร้างมันขึ้นมา ครับ มาแล้วเด้สำเร็จ จงออกมา รับ เงียบ904เกียร์904 904 904 904 904 904
ไอซ์มั้ง ไอซ์ เหมือนไอซ์บอกอะไร
ไอ้เหี้ย904 904 904พราววันนี้ใช่หรอ เรียกอะไร
มีซ้อมนะครับลุง
เออรู้แล้ว แป๊บหนึ่งนะกูเหมือนมีกลิ่นไหม้คอมพิวเตอร์ว่ะ ไม่ กูคิดเอง หมดแล้วน้อง
ไปครับลุง
มาเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจูนรถของแฟมนะครับ ผมจะสอนวิธีการจูนรถของแฟม